จะเล่าขานลูกหลานฟัง พระสมเด็จวัดระฆัง รู้ยัง ยากทำเทียม ทำเทียมไม่ได้ ไม่มีสิทธิ์ทำ อีกกี่ร้อยล้านปีก็ไม่มีทางทำ พระมีธรรมท่านทำมือที่สุดคือ วัดระฆัง เนื้อแข็งเป็นหินไปแล้ววัดระฆัง เสียงดังๆได้ยินได้ฟังกันทั้งอำเภอ เฮเธอให้ระวัง พระสมเด็จวัดระฆังรู้ยัง หายากกว่างมเข็มในมหาสมุทร หยุดให้ระวัง พุทธศิลป์ต้องถูกพิมพ์ ทั้งห้าพิมพ์ทรง จากการรังสรรค์แก่แบบแม่พิมพ์ยุคโบราณ ผ่านการเวลามาช้านาน พระที่ท่านทำเนื้อมวลสารอันเป็นมงคลสำเร็จจากการเสกและจารด้วยพระคาถาอาคมอันเข้มข้น ปัทมังอิทิเจตรีนิทิงเหมหาราชและผงพุทธคุณ ผ่านห้าขั้นตอนนำมาผสมรวม เป็นทำเนื้อพระสมเด็จวัดระฆัง ธรรมชาติริ้วร่องรอยต้องเต็มร้อยต้องเต็มร้อยต้องเต็มร้อย ใบประกันใบการันตีที่เด็ดขาดที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆัง คือรอยปูไต รอยหนอนด้น รังปลวกเก่าๆหลุมบ่อโลกพระจันทร์ริ้วระแหงยิ่งเป็นเกร็ดกระดีถ้ามีถือเป็นทีเด็ดวัดระฆัง มีที่เดียววัดระฆัง วัดอื่นๆบ่ยังบ่มี เนื้อท่านแข็งเป็นหินไปแล้วพระสมเด็จวัดระฆัง ทุกองค์ คนยุคโบราณรู้ว่าพระที่ท่านทำ คอยลูบลูบคลำคลำ ทำขอบพระท่านสึกสึกมนมน ขอบข้างทั้งสี่ดูดีๆสึกสึกมนมน เก่าเก่าหนึกหนึกนวลนวล ผ่านการสัมผัสรูปคลำ มาช้านาน มาหลายช่วงอายุคน ทำให้ขอบพระท่านทั้งสี่สึกสึกมนมน เก่าเก่าหนึกหนึกอย่างไร้สิ้นคนทำคือทำเทียมไม่ได้ เนื้อแน่นแน่นหนึกหนึกตึงตึงมือ ที่สุดคือวัดระฆัง วัดอื่นๆยังยัง ยังไม่ได้ ยังไม่มี พระธรรมมือยกโบราณ ผ่านการเวลามาช้านานองค์พระท่านต้องแสดงธรรม อัศจรรย์ เป็นยิ่งนัก วัดระฆัง ดูคล้ายๆมีชีวิต เพราะ พระลิขิต ด้วยมวลสารอันสำคัญ พระสมเด็จพระระฆัง ดูคล้ายๆมีชีวิตทุกองค์ พุทธศิลป์ต้องถูกพิมพ์เนื้อมวลสารต้องถูกทำริ้วร่องรอยคือสำคัญใบประกันใบการันตี ต้องมีทุกองค์มีบ้างบ้างน้อยบ้างแต่ต้องมี อัศจรรย์ท่านดูคล้ายๆมีชีวิต พุทธศิลป์ต้องถูกพิมพ์ ที่ท่านครูย้ำว่าต้องถูกพิมพ์ เนื้อผงมวลสารยิ่งต้องถูกทำธรรมชาติคือผู้กระทำมีทุกองค์ไม่มีไม่ใช่วัดระฆัง รู้ยัง วัดระฆังยากทำเทียม